พวกเธอมีใครเคยเห็นดราม่ารองพื้นแบรนด์ฝรั่งแบรนด์หนึ่งที่เขาทำสีแบบสีผิวเข้มเลยคนดำเลย แล้วปรากฏว่าสีอะคือเป็นสีดำแบบ100%ไม่มีผสมอะไรเลยเป็นดำปิ๊ดปี่ดำล้วน no undertone ตอนนั้นเนี่ยก็เป็นดราม่าแบบใหญ่โต และล่าสุดปัจจุบันแบรนด์นี้นะคะ เดือนสิงหาคมเขาประกาศปิดตัวแล้วจ้า คือไม่น่าเชื่อเลยว่ามันถึงขั้นปิดตัวเลยอะทุกคน แบรนด์ที่ว่าเนี่ยนะคะก็คือแบรนด์ Youthforia ค่ะ สินค้าที่แบบเด่นๆดังๆของเขาก็คือตัว pH บัตที่เป็นตัวสีเขียวๆ ถ้าใครเป็นสาย beauty น่าจะพอเคยเห็นผ่านตา แบรนด์นี้เนี่ยโด่งดังมาก เพราะว่าเขาได้รับเงินลงทุนจากรายการ Shark Tank ค่าของอเมริกาเนาะ แบรนด์เนี่ยมีความดูเป็นแบบวัยรุ่น สดใส friendly กับสิ่งแวดล้อม เวลาที่ตาไปต่างประเทศเนี่ยชอบแอบไปดูแบรนด์นี้ประจำเลยอะช่วงปีที่แล้วเนี่ยนะคะ เขาก็ได้เปิดตัวรองพื้นรุ่นใหม่ค่ะ ชื่อรองพื้นว่า Date Night ซึ่งมีทั้งหมด 15 เฉดสี ถือว่าเยอะนะ แล้วเขาก็เคลมว่ารองพื้นเราเนี่ยเหมาะกับทุกคน แต่ประเด็นมันอยู่ที่คุณมี 15 เฉดสี แต่ว่าคุณมีเฉดสีสำหรับคนผิวเข้มไม่เยอะเลย 3 เฉด คือผิวเข้มในที่ว่าก็คือแบบคนผิวดำอะนะ ซึ่งมันก็แอบขัดกับสิ่งที่แบรนด์โปรโมทนะคะว่ารองพื้นของเขาเนี่ยเหมาะกับทุกคน มันจะทุกคนแบบใดแก แต่นี่ยังไม่ใช่สิ่งที่เป็นดราม่าจริงๆนะคะ เพราะหลังจากที่แบรนด์เนี่ยได้รับ feedback เขาก็งอกสีมาเพิ่มอีกจ้ะ ฟังดูก็อ่ะก็ดีแล้วนี่ แต่ประเด็นคือมันมีรองพื้นสีหนึ่งสี 600 มีอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งเนี่ยเขาเอามารีวิวเปรียบเทียบกับสี plain ที่เป็นสีดำสนิทอะปรากฏว่าทาออกมาแล้วเหมือนกันแบบเดะรองพื้นกับสีดำสนิทเหมือนกันเดะเลย ซึ่งอันนี้ขออนุญาตอธิบายก่อนนะคะ ก็มันเป็นสีดำแล้วมันยังไง คือคนเราเนี่ยไม่ว่าจะสีผิวไหน มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า undertone เช่นคนนี้ขาวเหลือง คนนี้ขาวอมชมพู คนนี้ออกเขียวๆหน่อยที่เขาเรียกว่าสี olive ซึ่งต่อให้ไม่ว่าคุณจะขาวแค่ไหนหรือดำแค่ไหนอะไม่มีใครขาวแบบขาวไม่มีอะไรเจือหรือว่าดำไม่มีอะไรเจือ ขนตาแบบมีกาวในตัวแบบนี้นอกจากจะติดใต้ขนตาแล้วนะคะ ติดบนขนตาก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยว่าอยากจะสะพรึงมากแค่ไหน คลิปรีวิวตัวเนี้ยยอดวิวคือแบบหลายสิบล้านอะเธอ เป็นไวรัลมาก เพราะว่ามันมีคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องสำอางเนี่ยนะคะเขาพบว่าตัวรองพื้นสีนี้เฉด600 เนี่ยสีที่เขาใช้ลงไปเนี่ยเป็นสีดำแบบ pigment สีดำ100%ก็เลยทำให้เป็นกระแสดราม่าว่าแบรนด์เนี่ยไม่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสีผิวของคนดำเลย บางก็ว่าเป็นการแบบไม่เคารพคนดำแบรนด์ก็เสียชื่อเสียงอย่างหนักนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ชื่อเสียงทางด้านออนไลน์ พวกร้านค้าที่วางขาย Youthforia เนี่ยก็มีการถอดแบรนด์นี้ออกด้วย เรียกว่าส่งผลกระทบแบบใหญ่หลวงให้กับแบรนด์เลยค่ะ หลังจากนั้น EYETA ก็ไม่ได้ติดตามข่าวสารนะ คิดว่าแบรนด์เขาไม่ได้มีขายในบ้านเรา เราก็เลยแบบคงไม่ได้เห็นว่าแบบเขาออกอะไรใหม่ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางแบรนด์ก็ออกมาบอกแล้วนะคะ ว่าเขาเนี่ยจะปิดกิจการทำการลดราคาสินค้าของทั้งหมดนะคะ ซึ่งทางผู้ก่อตั้งแบรนด์เนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นการตัดสินใจที่ยากที่สุดสำหรับเขาเลย หลังมานี้ตาเห็นมีแบรนด์เครื่องสำอางเกิดใหม่ขึ้นมาเยอะมาก แต่ก็มีที่แบบจากลากันไปเยอะมาก ไม่คิดเลยว่าจะต้องจากลาเพื่อนๆคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงกันบ้างคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยจ้า